มาพี่น้องกินเผาปลานำกันครับ ระหว่างเชฟเป้กับเชฟโนม เผาทีละสองเตาเลยครับพี่น้อง
ลุงเลือกเอา นั่นมือสมัครเล่นนี่มืออาชีพ
ย่างไปทงหน้า ไปพ้อปลานิลตาย มันกินตะไคร้ท้องแตกตายพี่น้องเบิ่งนี่ <laughs> โอ้ กินตะไคร้หลายท้องแตกตายเลย
กินยังไม่กินกินก็ไข่
ปลา ปลานิ่นอิหยังกับปลานิ่นน้ำเค็ม
ปลานิลน้ำเค็ม สิเค็มบ่เค็มแล้วพุ่นน่ะ
ปลานิ่นทะเล
ที่เกลือ สองเตาเลยพี่น้อง เป็นเด้ เชฟเป้ คือซองมึงคักแท้ไฟบ่ติดบ่
นะ ว่า
คุณพี่น้อง ปลา ซุ่มนี่หว่านแหมาซุ่มนี่ ไปหว่านแหได้ปลา ซุ่มนี่ กินตะไคร้หลาย <laughs> ท้องแตกตาย
เบิ่นกันว่าพอตะไคร้พอดี
เดินขึ้นมาพ้อตะไคร้หิวแฮง
ไอ้หนุ่มไม่เปนั่น
โอ้ตัวนี้ไก่แล้ว
ถุงเท่าไหร่วะ
โอ้เหลืองดีแต่ว่าของเชฟเป้
100
100
ไหม
บาทป่ะ
กว่าบาท
ฮะ
100 กว่าบาท ธรรมดา60
เชฟหนุ่มเริ่ม
ธรรมดาไอ้เป้นายมันนอนเล่น
60
เอาแบบ มีติดนี่นุ่มๆเลยเนี่ย
ลุงที่นอนผ่านไหมน่ะลุงที่กินเหล้าอ่ะ
ฮะ โอเค
ผ่านเลยใช่ไหม
ผ่าน ยังไม่ได้ตรวจสอบเลย
กรรมการ
ลองไปตรวจสอบคุณภาพก่อน
เสาเอียงและเอียงอีก
<laughs>
เฮ้ยคืนนี้อย่ายุ่งด้วย
เขาบอกให้เฮ็ดคลิปยาว3นาทีเฮ็ดมาฮอดป่านนี้ยังฮอดก็ได้ 2นาทีหนึ่งเฮ็ดแนวใดสิบ่
มานอนนี่
3-4 นาที
อ๋อ
โอ้พูดทีมงานพี่น้อง
ทีมงานหลายครั้งเลย
หลายครับ
เดี๋ยวตรวจสอบก่อน
เนี่ยพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง เผาปลา
หันไปคุณ
เบิ่งพุ่นบรรยากาศตะเวนตกดินโอ้แดดส่อง มืดครึ้มเลย
ไปแน่ลองไป
มือสมัครเล่นเนาะ
ได้แล้ว
เอาใครรู้
เอา ย่างตะไคร้แล้วบัดนี้ สุกแล้วเหรอหนุ่ม
จุบแล้ว
สุกแล้วเชฟหนุ่มผ่านไปแล้วเดี๋ยวเชฟเป้
ไม่ไปขึ้นแล้ว
ไม่ไปครึ่ง
เป๊ะ
ยัง
ทุกเดือน
ดูสายไฟบ้านใต้ชายมีเหรอ
คุกเลยเนี่ยมีน้ำล้างมืออยู่เนี่ย
ชั่วคราวแป๊บเดียว แล้วเปิดไฟนี้ปลั๊กสามตานะ
ต้องถามจ้า
ฮะ ว่าเหรอ
เดี๋ยวเป็นกรรมการให้
นอนคนเดียวก็หนาวดิ
<laughs>
ไอ้นายมันเอาไอ้นั่นมาให้ด้วยนะ
เอ็มเนาะ ฮะ
ผ้าห่มอ่ะ
เออ
มันเอาขึ้นบ้านมาแล้วมั้ง
บรรยากาศวันหยุดครับพี่น้อง
ป่าพูดถึง
หยุดเสาร์อาทิตย์
นอนด้วยกันเนี่ย
ปลาเบิ่งปลาอีกทีหนึ่ง
โดนถีบทุกคืนเลย ถีบเราคนเดียว
แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
ต้องหันมา